สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาดูวิธีการติดสติ๊กเกอร์ตกแต่งผนังน่ารักน่ารักกันค่ะ สติ๊กเกอร์อันนี้ปอยสั่งมาจาก Shopee นะคะ ราคา ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นเองค่ะ ในเซ็ตก็จะมีตัวสติ๊กเกอร์ตกแต่งผนังนะคะ อันนี้ปอยเลือกมาเป็นลายสนูปปี้ค่ะ แล้วก็จะมีสติ๊กเกอร์ใสให้มาอีกแผ่นหนึ่งนะคะ สำหรับวิธีก็ง่ายมากๆเลยค่ะ ขั้นแรกเราก็ลอกสติ๊กเกอร์ใสอันนี้ออกมาก่อนนะคะ ค่ะ ลอกออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ติดสติ๊กเกอร์ใสลงไปบนสติ๊กเกอร์ลายสนูปปี้ค่ะ วางติดลงไปแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นก็ใช้เล็บลอกส่วนที่เป็นลายให้ติดกับสติ๊กเกอร์ใสค่ะ ใช้เล็บขูดแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ขูดให้ทั่วนะคะ โดยเฉพาะส่วนที่เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆค่ะ นี่ค่ะ หลังจากขูดเสร็จแล้วเราก็ทดลองยกสติ๊กเกอร์ใสขึ้นมานะคะ ว่าสติ๊กเกอร์สีดำติดขึ้นมาหรือเปล่าค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็มีบางส่วนติดขึ้นมาแล้วนะคะ อันไหนที่ยังไม่ติดขึ้นมาก็ขูดลงไปเพิ่มค่ะ นี่ค่ะ ส่วนใหญ่ที่เป็นรายละเอียดเล็กๆจะไม่ค่อยติดขึ้นมานะคะ ก็ต้องขูดย้ำๆค่ะ นี่ค่ะ หลังจากตรวจดูแล้วว่าลายสีดำติดขึ้นมาจนทั่วแล้วนะคะ เราก็สามารถเอาไปแปะที่ผนังได้เลยค่ะ เดี๋ยวปอยจะเอาไปแปะที่ผนังให้ดูนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราอยากแปะผนังบริเวณไหนเราก็เอาวาชีเทปแปะทำสัญลักษณ์เอาไว้ได้เลยนะคะ จากนั้นก็ลอกสติกเกอร์ออกมาเลยค่ะ นี่ค่ะ ลอกสติกเกอร์ออกมาแล้วก็ติดไปบนผนังเลยนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็ใช้เล็บขูดส่วนที่เป็นลายให้ติดกับผนังนะคะ นี่ค่ะ หลังจากขูดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ลอกตัวสติกเกอร์ใสออกได้เลยนะคะ ค่อยๆลอกทีละนิดนะคะ นี่ค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แกะตัววาชีเทปออกได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ ติดสติ๊กเกอร์ตกแต่งผนังแบบนี้ก็ทำให้ผนังห้องดูสดใสน่ารักขึ้นมาเลยนะคะ ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ และจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ